أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับผมก็ กลับมาคุยกันต่อนะครับในช่วงของดูอาบ้านมุสลิมซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงช่วงเวลาดีๆที่ว่า ไม่อยากจะให้มุสลิมพี่น้องที่รักเนี่ยได้พลาดมันไปนะครับผมซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็เราน่าจะได้พบเจอกันแทบทุกวันนะครับผมพี่น้องที่สลามมานะครับคุณสลาสอนนะครับก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมท่านใดสลามมาผมเห็นข้อความขอมาอัพด้วยนะครับผมวันนี้เรามาคุยกันถึงสามช่วงเวลาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระบุไว้ว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่เมื่อมีการถูกขอดุอานั้นพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการตอบรับ อย่างที่เราได้ย้ำเป็นประจำนะครับว่าดุอาเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจนะครับในการเป็นมุสลิมเพราะว่า อย่างการอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือการละหมาดการละหมาดนั้นก็คือดุอา เพราะฉะนั้นมุสลิมเราเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะบอกว่าเราเป็นมุสลิมโดยที่เรานั้นไม่ได้วิงวอนขอต่อพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ใดก็ตามที่ไม่ขอต่ออัลลอฮ์พระอัลลอฮ์ถือว่าเขานั้นเป็นคนยิงทั้งๆที่เขานั้นต้องพึ่งพระองค์ คือถ้ายิงแบบไม่ต้องพึ่งอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่ยิงแล้วก็ต้องพึ่งทุกเรื่องต่างหากนะครับเพราะฉะนั้น มุสลิมเราเนี่ยบางคนอาจจะบอกเนี่ยเนี่ยกาเฟรเขาไม่เห็นขอเลยทำไมอัลลอฮ์ก็ให้เขานี่ฉันทำไมฉันต้องขอด้วยมันไม่เหมือนกันนะครับผู้ที่รู้ว่าใครคือผู้ให้ และขอบคุณต่อพระองค์แล้วขอต่อพระองค์ย่อมไม่มีทางจะเหมือนกับคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ทั้งๆที่อัลลอฮ์ให้ความเมตตาเขา สองกลุ่มนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นมุสลิมเรานะครับยังไงก็ต้องดูอาแล้วก็ที่เราดูอาเราก็มีเรื่องอยากได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับบางท่านก็เรื่องดุนยาเยอะไปหมดที่แบบอยากจะได้บางท่านก็อาคิเราะห์ก็มีมากมายที่อยากจะได้เช่นเดียวกันนะครับมุสลิมเรา ทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์ขอดูอาได้หมดเลยสามช่วงดีๆที่ไม่อยากให้พลาดนะครับผมมีช่วงอะไรบ้างนะครับที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับผม ช่วงแรกนะครับผมเป็นช่วงที่มุสลิมเราจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมก็คือตอนที่เรากำลังทำการก้มกราบต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือตอนสุญูดนั่นเองเมื่อพูดถึงตอนสุญูดครับเราก็เข้าใจเลยว่าเป็นตอนกำลังละหมาดแต่เรื่องของสุญูดนะครับมุสลิมสามารถสุญูดได้โดยไม่จำเป็นต้องละหมาดที่เราเรียกว่าการสุญูดเพื่อเป็นการขอบคุณพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อินชาอัลลอฮฺครับในหะดีษเนี่ย สุญูดในหะดีษนี้ที่ท่านนบีพูดถึงเป็นการสุญูดที่อยู่ในขณะที่กำลังทำการละหมาดอันนี้ก็ต้องพูดให้เคลียร์นะครับแปลว่าเรามาดูตัวบทกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ดูความหมายดูคำอธิบายนะครับผม ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมครับจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละกะชฟะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัสซิตาระวันนาซุซุฟูฟุนคัลฟะอบีบักริน อันนี้ครับนี่คือหะดีษที่อยู่ในช่วงท้ายๆละก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเสียชีวิตเลยนะครับผมก็แปลว่าหะดีษช่วง หลังๆเลยช่วงหลังๆเลยตอนที่อิสลามนั้นพระอัลเลาะห์ประทานกุรอานมาอย่างสมบูรณ์แล้วนี่คือหะดีษที่ท่านนบีพูดก่อนที่จะเสียชีวิตก็คือตอนที่ท่านนบีไม่สบายหนักนะครับผมท่านนบีก็ได้ให้ท่านอบูบักรนำละหมาด ให้ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั้นนำละหมาด ทีนี้ครับก่อนที่ ท่านอบูบักรกำลังจะทำตักบีร คือผู้คนก็เข้าแถวเรียบร้อยแล้ว กะชฟะท่านนบีก็ได้เปิดผ้าม่านเพราะว่าบ้านของท่านนบีนะครับติดกับมัสยิดเลยก็คือมีแค่ผ้าม่านกั้นเปิดม่านปุ๊บท่านนบีก็จะเห็น คนที่มัสยิดเลยแล้วคนที่มัสยิดเช่นเดียวกันก็เห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีครับก็เปิดผ้าม่านมีครั้งท่านนบีเปิดผ้าม่านครับซึ่งคนกำลังเข้าแถวกันแล้วท่านอบูบักรเนี่ยกำลังจะเตรียมละหมาดท่านนบีบอกไงครับอายุฮันนาสอินนะฮูลัมยับกอมินมุบัชชิรอตินบูวะติอิลลารุยะอัสซาลิฮะ ท่านนบีก็พูดเตือนท่านก็มีประเด็นที่ท่านอยากจะเตือนท่านบอกว่าไงครับ บรรดาผู้คนทั้งหลายตอนเนี่ย จะไม่มีการแจ้งข่าวดีผ่านวะฮีอีกแล้วนะ วะฮีจะจบแล้วก็คือท่านนบีก็พูดเป็นการเตือนสติให้รู้ว่าวาระสุดท้ายของท่านนั้นใกล้เข้ามาแล้ววะฮีจะไม่เหลือเพราะปกติพอซอฮาบะห์กับนบีใช่ไหมครับหนักแค่ไหนเนี่ยก็ยังมีความ อุ่นใจอีกด้านว่าเดี๋ยวพวกเราก็ลงวะฮีมาช่วย ซึ่งพวกเราก็ลงมาช่วยทุกครั้งแต่ตอนนี้ท่านนบีบอกว่าเตือนไว้นะครับว่าพวกคุณอย่าได้ยึดติดกับสิ่งนี้นะอีกไม่นานฉันก็จะเสียชีวิตแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่ให้เหลืออะไรเลยนะครับท่านนบีบอกว่าไงครับอิลลัลลุยาอัสซาลิฮะยะลอฮะอัลมุสลิมเอาตะรอเอาตุรอละฮู ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซึ่งที่เหลืออยู่ก็คือฝันที่พวกเราจะให้ผู้ศรัทธาช่วงใกล้วันสิ้นโลกนะครับพวกเราจะให้เขาฝันเห็นสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับเขาหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นการที่มาจากพวกเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แปลว่าความฝันนะครับก็ถือว่าเป็นการดลใจที่มาจากพวกเรา เพียงแต่ว่าย้ำนะครับฝันของเรากับฝันของนบีไม่เหมือนกันท่านนบีนั้นความฝันของท่าน เป็นวะฮีที่มาจากพวกเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนพวกเราทั่วๆไปเวลาฝันเนี่ยมันมีทั้งที่มาจากอัลลอฮ์มีทั้งที่ชัยฏอนมันมายุแย่เรามีทั้งที่เราหมกมุ่นไปเอง เพราะฉะนั้น เวลาเราฝันมันก็มีสามแบบแต่ฝันที่ท่านนบีบอกว่าเป็นการดลใจมาจากพวกอัลลอฮ์เนี่ยเราจะพอเราฝันปุ๊บเราก็จะพอรู้เลยว่านี่คือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งใกล้วันสิ้นโลกจะเกิดสิ่งนี้มากขึ้นนะครับผมเรื่องความฝันยาว เราข้ามไปก่อน อะลาวะอินนีนุฮีตุอันอักเราะอัลกุรอานรอกิอันเอาซาจิดันฉันถูกห้ามจากอ่านการอ่านอัลกุรอานตอนรุกัวกับตอนสุญูดอ่าพี่น้องครับหะดีษบทนี้หะดีษบทเดียวสั้นๆเนี่ยมีประเด็นเยอะเลย เราคุยเท่าที่เวลาเราจะเอื้อ ตอนนี้ท่านนบีบอกว่าไงนะครับพวกเราห้ามนบีห้ามนบีก็คือห้ามพวกเราทุกคนด้วยห้ามจากการที่เราอ่านกุรอานตอนที่เรากำลังรุกัวอยู่เวลาละหมาดพี่น้องเวลารุกัวเนี่ย บางคนบอกฉันอ่านกุรอานได้ไหมนบีบอกว่าเราถูกห้ามเพราะนั้นไม่ต้องอ่านกุรอานพี่น้องมีอะไรพี่น้องก็เดี๋ยวท่านนบีจะบอกให้ทำอะไร ฟะอัมมารุกัวฟะอัซซิมูฟีฮิร็อบตอนที่พวกคุณกำลังรุกัวเนี่ยรุกัวก็คือก้มนะครับผม ตอนที่พวกคุณกำลังรุกัวจงให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมหรือว่าบทไหนก็ตามที่เป็นการแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการสดุดีต่อพระอัลลอฮ์ แปลว่าท่านนบีว่ารุกัวเนี่ยเอาไว้สดุดีอัลลอฮ์โดยเฉพาะ วะอัมมัสซูญูดุฟัจตะฮิดูฟิดดุอา ส่วนตอนสุญูดนะ ให้ทุ่มเลยทุ่มเทท่านนบีใช้คำว่าให้ทุ่มให้เต็มที่เลยทุ่มกับการขอดุอา ตอนสุญูดเรารู้ใช่ไหมครับเราอ่านว่าซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาพอเราขอเสร็จปุ๊บอิหม่ามยังไม่ไปยังไม่เปลี่ยนอิริยาบถใช่ไหมพี่น้องขอดุอาหนักๆเลยนบีไม่ได้บอกให้ขอนะนบีใช้คำว่าให้ทุ่มกับการขอเลยก็คือฟัชตะฮิด จิฮาดเลยในการขอคือแบบขอเยอะๆเลย ฟะกอมีนุนอายุสตาจาบะละกุมเพราะว่าแน่นอน คุณจะถูกตอบรับ เพราะนั้นพี่น้องมาอยู่ที่ความเชื่อมั่นของเราแล้วถ้าเราขอดุอาจากอัลลอฮ์ด้วยความเชื่อมั่นถูกตอบรับแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนี่คือช่วงดีๆที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่า ขอดุอาเยอะๆนะซึ่ง หะดีษบทนี้จริงๆก็มีประเด็นที่อยากชวนคุยเยอะแต่ว่าเราเอากันแค่ในส่วนของการสุญูดและการที่ท่านนบีบอกว่าให้ทุ่มเทกับการขอดุอาเพราะพระอัลลอฮ์จะตอบรับอีกสายรายงานหนึ่งในพระคัมภีร์มุสลิมเช่นเดียวกันครับจากท่านอบูฮุรอยเราะห์เมื่อกี้จากท่านอิบนุอับบาสนะอันนี้จากท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอักรบุมายะกูนุลอับดุมินร็อบบิฮิวะฮุวะซาจิดุนฟะอักซิรูอัดดุอาหะดีษบทนี้พี่น้องหลายท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีช่วงเวลาที่บ่าวจะอยู่ใกล้กับนายของเขามากที่สุดช่วงไหนครับที่เราจะอยู่ใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดท่านนบีบอกว่ามันคือตอนที่เรากำลังสุญูดก้มกราบ ตอนที่เราอยู่ในสภาพที่แสดงความต่ำต้อยที่สุดของเราต่อผู้ที่สูงส่ง ท่านนบีบอกนี่แหละคือตอนช่วงที่เราจะอยู่ใกล้กับพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดใกล้ที่สุดพระ บอกให้นบีมาเตือนเราว่าไงครับถ้าใกล้ที่สุดเนี่ย สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือขอให้เยอะๆหะดีษบทนี้ก็ใช้คำว่าฟะอักซีรู อักซีรูคืออะไรครับขอเยอะๆเลยเอาให้มันเยอะๆเลยในเรื่องของการขอดุอาเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะครับที่ว่า ไม่อยากให้พลาดกันไม่อยากให้พลาดละหมาดพี่น้องจะละหมาดซุนนะห์จะละหมาดฟัรดูจะละหมาดอะไรก็ตามขอให้เป็นการละหมาดขอเยอะๆเลยดุอาตอนที่เรากำลังสุญูดพี่น้องไม่ต้องไปรอลุ้นช่วงเวลาอื่นใดอีกแล้วเพราะละหมาดเราละหมาดกันทุกวันละหมาดกันอย่างน้อยก็วันละห้าเวลาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงดีๆอย่าพลาดอย่าพลาดครับ